ชาวบ้านหนองจานกำลังกลับมาสู้ กลับมาทวงคืนพื้นที่จากเขมรและเริ่มต้นการเดินทางใหม่ๆที่จะเป็นประวัติศาสตร์ของชาวบ้านในพื้นที่นี้ เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2568 ชาวบ้านหนองจานได้รวมตัวกันเพื่อปลุกมวลชนร่วมกัน วีระ สมความคิดที่มีความเชื่อมั่นว่าจะทำให้พื้นที่ของชาวบ้านคืนมาให้กับชาวไทยอีกครั้งพวกเขาไม่ยอมให้เขมรยึดพื้นที่ของพวกเขาไปอีกต่อไปและก็ไม่ยอมให้รัฐบาลทำงานไม่เหมาะสมในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ที่นี่เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ วีระกล่าว พื้นที่นี้เป็นของชาวไทยชาวบ้านหนองจานมีสิทธิ์และความรักษาตนในการดูแลและอนุรักษ์พื้นที่ของตนเอง จึงไม่มีใครสามารถยึดไปได้ และนี่เป็นสิ่งที่ชาวบ้านหนองจานเชื่อว่าจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ 31 ตุลาคม 2568 พวกเขาจะรวมตัวกันเพื่อทวงคืนพื้นที่จากเขมรซึ่งเป็นการแสดงความเชื่อมั่นและความตั้งใจที่แท้จริงของชาวบ้านในการปกป้องและรักษาพื้นที่ของตนเอง แต่ที่นี่ก็มีความคิดเห็นและความคิดแตกต่างกันบางคนอาจคิดว่าการทำนี้เป็นการเกี่ยวข้องกับการเสียสละความสงบแห่งชาติแต่พวกเขาก็มีความเชื่อมั่นว่าการที่รัฐบาลไม่ได้แก้ไขปัญหาตามที่ควรจะเป็นจึงทำให้ชาวบ้านต้องรวมตัวกันเพื่อทวงคืนพื้นที่ของตนเอง และนี่เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถยอมรับได้ วีระกล่าวรัฐบาลต้องทำหน้าที่ของตนเองในการปกป้องและดูแลชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนจะไม่มีการเซ็นสัญญาสันติภาพในห้องแอร์เมื่อมีปัญหายังคงอยู่ชาวบ้านต้องการความสงบและความมั่นใจว่ารัฐบาลจะดูแลและปกป้องพวกเขา และนี่เป็นสิ่งที่ชาวบ้านหนองจานเชื่อว่าจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้พวกเขาจะรวมตัวกันเพื่อทวงคืนพื้นที่ของตนเองแต่พวกเขาก็ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดความรุนแรงพวกเขากล่าวว่าเรามาเพื่อแสดงสัญลักษณ์และความตั้งใจของชาวบ้านในพื้นที่นี้การที่เราจะรุนแรงหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการทำงานของรัฐบาลและการดูแลของทหารที่อยู่ในพื้นที่ คุณคิดยังไงกับการที่ชาวบ้านหนองจานรวมตัวกันเพื่อทวงคืนพื้นที่ของตนเองคุณเชื่อว่าการทำนี้จะสามารถแก้ไขปัญหาได้หรือไม่มีความคิดเห็นและความคาดหวังอย่างไรกับการที่ชาวบ้านจะทำในวันพรุ่งนี้ชาวบ้านหนองจานกำลังเดินเข้าสู่ประวัติศาสตร์ของพวกเขาและเราต้องการร่วมสัมผัสกับความคิดและความรู้สึกของพวกเขาในวันพรุ่งนี้